คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ
เรื่องจากเมลค่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอปรับ
มันจะน่ากลัวไหมวะ
อันนี้หนูว่าก็ประมาณหนึ่งนะคะ
อ่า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 
เรื่องจากเมลค่ะชื่อเรื่องว่าโรงแรมกลางเมืองของคุณชะเอมนะคะ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าขอปรับเปลี่ยนอารมณ์จากของคุณยอด
อืม
มาเล่าเป็นเรื่องของทางบ้านนะคะ
อ่า
เรื่องนี้ค่ะต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ1ปีที่แล้ว
อืม
ครอบครัวของคุณชะเอมค่ะก็มีด้วยกัน4คน
ครับ
คุณชะเอมมีแฟนแล้วก็มีลูกอีก2คนค่ะแฟนคุณชะเอมอ่ะชื่อว่าคุณต้น
อืม
คุณต้นนะคะก็จะเป็นรับงานพวกถ่ายภาพเป็น organize ไปตามงานของลูกค้าต่างๆทีเนี้ยลูกค้าก็จ้างมาจ้างเป็น2วันก็เลยบอกว่าน้องเดี๋ยวพี่อ่ะส่ง
ครับ
location ที่พักให้
อืม
ทีนี้ค่ะคุณต้นก็เลยบอกว่าเฮ้ยเธอชะเอมเดี๋ยวดูให้หน่อยสิ
อืม
ว่าที่พักเป็นยังไง
ครับ
คุณชะเอมค่ะก็เป็นชาวแก๊ง
อืม
เขาก็แบบรู้ทางหนีทีไล่ว่าจะเจอผีหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
มันเป็นตำราเดอะโกสไปแล้วพี่
ครับ
ทีเนี้ยค่ะคุณชะเอมเขาก็เลยแบบกดเข้าไป โรงแรมเนี่ยดีมาก
อ่า
4-5 ดาวรีวิวดีอะไรดีแต่เสียอย่างเดียว ที่จอดรถต้องไปจอดที่หน้าซอย
เอ้าไม่มีที่จอดเหรอ
ไม่มีที่จอดค่ะ
อ่าอ่า
คุณเจเอ็มก็เลยบอกเฮ้ย
พื้นที่อาจจะจำกัด
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้คุณเจเอ็มก็เลยปรึกษาแฟนค่ะบอกว่าเธอของในรถมันแพงนะเป็นแสนๆเลยทำไงดีฉันน่ะก็กลัวของหาย
อืม ครับ
แต่แฟนคุณเจเอมค่ะคุณต้นก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเกรงใจเจ้าภาพ เขาอุตส่าห์จองให้เราแล้วอะไรเงี้ยเราอย่าเรื่องมากเลย
อืม อืม
คุณเจเอมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นตามนั้นก็ได้ตามใจแฟน
ครับ
ก่อนจะเริ่มงานค่ะวันหนึ่ง ทั้ง4คนก็พากันไปที่โรงแรม
อืม
เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยจะได้ไปทำงานแบบได้แบบรวดเร็ว
ครับ
พอขับไปที่ตามหมุดของลูกค้าส่งมาให้
อืม
กลับไม่เจอโรงแรม
ครับ
เพราะว่าขับวนไปวนมายังไงก็หาทางเข้าไม่เจอ
อืม
คุณเจเอ็มก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวโทรไปหาโรงแรมเลยดีกว่า
ครับ
ตอนนั้นประมาณสัก4 ทุ่มกว่าได้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะหลับหรือยัง
ครับ
ทีนี้พอโทรไปค่ะเป็นคุณลุง คนหนึ่งบอกว่าอ๋อหนูถ้าหนูจะมาที่โรงแรมเนี่ย หนูต้องสังเกตตรงนี้ตรงนี้นะ
อืม
คุณเจเอ็มก็บอกแฟนค่ะแฟนก็ขับตามไปเรื่อยๆ จนไปเห็นทางเข้าแล้วก็ไปเห็นที่ฝากรถ ตรงนั้นน่ะมันจะแบบเหมือนคนละโลกกับที่ขับมาเลย
อืม อ่า
พอรู้สึกแบบ บรรยากาศวังเวงแล้วสองข้างทางเนี่ยมันเต็มไปด้วยเหมือนตู้คอนเทนเนอร์เก่าๆอ่ะวางซ้อนซ้อนซ้อนอยู่
อ่า อ่า อ่า
แล้วไฟค่ะมันไม่ใช่ไฟสีแบบขาวๆแบบเนี้ย
ครับ
มันเป็นไฟสีแดงๆจากโคมไฟ
อืม
เหมือนในหนังจีนเป๊ะเลย แล้วสภาพมันเหมือนแบบ คล้ายๆกึ่งตลาดเก่าๆพอขับเข้าไปเรื่อยๆค่ะก็ไปเห็นว่ามีพี่คนที่เฝ้ารถนะคะอยู่3คนกับน้องหมาที่โคตรดุเลย
อืม อืม ครับ
เห่าตั้งแต่เห็นรถ เขาก็จอดปุ๊บแล้วก็รถกระจกลงก็เลยถามว่าพี่พอดีว่าจะมาพักโรงแรมเนี่ย
อืม
จอดตรงนี้ได้ไหม
ครับ
ก็เลยตกลงราคากันค่ะ รับไปที่120 บาททั้งคืน
อืม
อ่ะก็ตกลงตามนั้น ทั้ง4คนค่ะก็รีบขนกระเป๋าลงแล้วก็ค่อยๆเดินตามทางไป
อืม
จากทางที่มันเป็นตู้คอนเทนเนอร์วางซ้อนซ้อนกันอ่ะ มันกลายเป็นตู้กระจกที่เหมือนแบบเอาไว้ขายของ
อืม
แต่สองข้างกระจกข้างในอะค่ะมันจะเป็นพวกเหมือนหุ่นรองเสื้อ
ครับ
ที่ครึ่งตัวบ้างเต็มตัวบ้างมีวิกวางอยู่ด้วย
อืม
มันเหมือนหุ่นทั้งหมดอ่ะมันยืนต้อนรับทั้ง4คน
ครับ
ทั้ง4คนค่ะก็เดินไปด้วยความหวาดระแวงไฟก็แบบสลัวสลัวหนังผีเป๊ะ
อ่า อืม
คุณเจเอมบอกว่าอุตส่าห์แบบดูมาดีแล้วนะว่าจะไม่เจอแต่มาเจอแบบนี้อีก
ครับ ครับ
พอเดินไปเรื่อยๆค่ะจนถึงสามแยก
อืม
ก็เห็นว่าโรงแรมอ่ะมันอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดีเลย
ครับ
เห็นว่ามีลุงคนนึงยืนรออยู่
อืม
ก็น่าจะเป็นลุงคนที่คุณชะเอมโทรหา
ครับ
มองขึ้นไปบนหัวลุงค่ะก็เห็นว่าชื่อโรงแรมนี้นี่นี่แต่ ไฟไม่เปิดอะไรสักอย่างเลย
ครับ
ป้ายเก่ามาก
อืม
แล้วข้างๆลุงค่ะเป็นเหมือนศาลพระพรหม
อืม
ขนาดใหญ่พอสมควร และที่สำคัญธูปยังจุดอยู่เลย
ครับ
เหมือนกำลังจุดใหม่ๆ แล้วข้างบนศาลนะคะข้างบนศาลเพียงตา
ครับ
ศาลพระพรหม
อ่า
ก็จะมีพวกน้ำแดงอะไรวางอย่างเงี้ยแบบไม่เก็บ คุณเจเอมก็ว่าเอาแล้วพล็อตหนังผีชัดๆเลย
อ่า
คุณลุงก็เอาหนูใช่หนูคนที่โทรมาไหม
อ่า
มาเข้ามา ทั้ง4คนค่ะก็พากันไปที่เคาน์เตอร์
ครับ
ก็บอกว่าคุณลุงพอดีว่าลูกค้าจองไว้ห้องนี้ห้องนี้อะไรอย่างนี้มีหรือเปล่า คุณลุงบอกว่าไม่มีนะ
อืม
ทีนี้คุณเจเอมก็มองหน้าคุณต้นเลยบอกว่าเอ้าไหนว่าลูกค้าจองไว้ให้นี่
ครับ
สรุปแล้วค่ะลูกค้าไม่ได้จอง
อ่า
แต่ลูกค้าส่ง location โรงแรมให้เฉยๆว่าโรงแรมเนี้ยมันใกล้ที่จัดงาน
อ่า แต่ไม่ได้จอง
ไม่ได้จอง
อ่า
แล้วคุณต้นเหมือนดิวไม่ขาดอะค่ะ
อ่า
ถามกันแบบมันจะกลับตัวก็ไม่ได้แล้ว
ครับ
จะเดินออกไปก็กลัวผีอีก
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่า
เอา
ค่ะ
เอา
เอาเลยก็เลยตัดสินใจว่า
เออ
ฉันต้องนอนนี่แหละอย่างนั้นอะ
เออเอาเหอะเอาเหอะอ่า
คุณจะเอมดูรีวิวมาบอกว่ามันมีห้องหนึ่งที่มี3เตียง
ครับ
มา4คนไง
อ่า
ลูกชายนอนกับแม่หรือพ่อก็ได้
ครับ
ทีนี้ก็ว่าลุงหนูขอแบบ3เตียงแล้วกัน
อืม
ก็ตกลงราคาเสร็จลุงค่ะก็เลยพาเดินไปที่ลิฟต์ ลิฟต์เล็กมาก
อืม
5คนเหมือนอัดอยู่ในกระป๋องอะ
อืม
จนขึ้นติ้งไปชั้น3ประตูเปิดออกมาลุงก็พาเดินไปเลี้ยวซ้าย
ครับ
สังเกตว่าที่ชั้นค่ะมันมีประมาณ4ห้อง
อืม
ก็เดาได้เลยว่ามันมีแบบ4ห้องเนี้ยทุกชั้น
ครับ
ลุงก็ไปเปิดประตู ตามตำรา
เป็นไง
กลิ่นอับตีเข้าจมูกปัง
ตามสูตร The Ghost มาแล้ว
เป๊ะเลย
The Ghost มาแล้ว
กลิ่นอับ
Ghost ป่ะ
โกดปะคะต้องมาลองดู
อ่า กลิ่นอับมาแล้ว
ทีนี้ลุงค่ะก็เปิดให้ดูว่าห้องน้ำเป็นอย่างนี้นะแอร์เก่ามาก
อ่า
ข้างในมีฝุ่นเหมือนแบบไม่มีคนเข้ามาพักเลยอะ
มาสูตรสองแล้ว
ฝุ่น
อืม
ทีนี้ค่ะลุงก็เหมือนแบบไปเปิดประตูหลังที่เป็น ท้ายระเบียง
อืม
เปิดเสร็จลุงก็ไม่ได้ออกไปเต็มตัวนะคะ
อืม
ชะโงกตัวไป
อ่า
แล้วก็เหมือนตกใจอะไรบางอย่าง
นั่นไง
ปิดประตูดังปั้ง
นั่นไง
ลุงนิ่งมาก
อ่า
ลุงเอากุญแจไปวางไว้ตรงหลังตู้เย็น
ครับ
แล้วลุงก็เดินออกจากห้องไปเลย
อ่า
อ้าวทีนี้คุณเจเอมกับคุณต้นงงเลย อันนี้ลุงหมายถึงอะไรหรออะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ่า
แต่ก็ไม่ไปถามหาสาเหตุนะคะว่าข้างหลังเนี่ยมันคืออะไร
ครับไม่เปิดดูด้วย
ไม่เปิดค่ะ
อ่า
กลัว บอกตรงๆเลย
ครับ
ทีเนี้ยคุณเจเอมก็เลยเสนอไอเดียว่าเราเปิดไฟนอนเถอะที่รัก ทีนี้คุณต้นก็ตามใจค่ะตามนั้น ทุกคนก็จัดแจงที่นอนกันโดย คุณชะเอมนอนคนเดียว แล้วลูกชายนอนกับแฟนแล้วลูกสาวก็นอนอีกเตียงหนึ่ง
อ่า อ่า
ก็พากันเปิดไฟแล้วก็สวดมนต์ก่อนนอน พอนอนไปสักพักค่ะ อากาศมันร้อนอ่ะ
ครับ
แอร์ไม่ค่อยเย็นหลับบ้างตื่นบ้างก็ดูสามีกับลูกๆเป็นระยะ ทีนี้ค่ะหลับไปไม่รู้นานสักเท่าไหร่
อืม
ได้ยินเสียงน้ำมันไหลในห้องน้ำตามสูตรอีก
ครับ
ไหลเหมือนคนเปิด ทีนี้ค่ะคุณเจเอ็มก็หลับตาอยู่แป๊บนึง
อืม
เหมือนแบบจะฟังเสียงอ่ะมันจะไปยังไงต่อ มันมีเสียงเหมือนคนเดินในห้องค่ะ
อืม
จาก1เป็น2เป็น3 เหมือนทำภารกิจในห้องแบบว่ากิจวัตรประจำวัน
ครับ อืม
ลากกระเป๋าคุยกัน จนถึงขั้นพีคก็คือมันมีลมเย็นๆอ่ะมาเป่าข้างหูคุณเจเอม
ครับ
คุณเจเอมก็ลืมตาขึ้น แล้วตัวเองก็กะว่าจะหันไปดูว่ามันอะไรก็เห็นว่ามันมีคล้ายๆมือขาวๆค่ะมาจับขาข้างซ้ายของคุณเจเอมเอาไว้
อืม
แล้วขามันก็ยกขึ้น
ครับ
คุณเจเอมก็ นั่งมองเหมือนแบบนอนมองขาตัวเองยกขึ้น สักพักค่ะมือนั้นอ่ะมันกระชากขาคุณเจเอมแล้วตัวก็หลุดไปครึ่งนึงของเตียง
อ่า อ่า
โดยครึ่งบนน่ะก็นอนพาดอยู่
ครับ
แต่ตัวเองเหมือนตกอยู่ในภวังค์อ่ะดิ้นก็ดิ้นไม่ได้ ร้องก็ร้องไม่ออก
อืม
มองไปที่สามีกับลูกนอนหลับปุ๋ยเลย
ครับ
ทีนี้ก็ยกมือไหว้แล้วสวดอย่างเดียวสวดสวดสวดมนต์ จนรู้สึกว่ามันมีมือสองข้างค่ะมาจับแขน
อืม
คุณเจเอ็มก็ลืมตาขึ้นมาเป็นคุณต้น
ครับ
คุณต้นก็ว่าเธอเธอเธอเป็นอะไรอ่ะทำไมเธอแบบผวาอะไรแบบนี้มันนอนอะไรข้างล่างเตียง
อืม
คุณเจเอ็มก็บอกว่าเธอออกจากที่นี่ด่วน
ครับ
ฉันไม่นอนแล้ว มองดูนาฬิกาประมาณสัก ตี
อืม
3:40 ทั้งหมดค่ะก็พากันเก็บของโดยที่ไม่ถามกันสักคำเหมือนรู้อ่ะ
ตี 3:40นะ
ใช่ค่ะ
อืม
จำเป็นต้องออกเพราะมันเจอหนักแล้ว
อืม อืม
ออกจากทีนี้ออกจากห้องไปแล้วก็ลงลิฟต์
ครับ
ก็เห็นว่าลุงยังนั่งเฝ้าเหมือนเดิม
อ่า
เหมือนพนักงานมีคนเดียว
ครับ
พอเอากุญแจไปคืนลุงลุงก็เหมือนรู้หน้าที่ค่ะไม่ถามด้วย
อ่า อ่า
เอาค่ามัดจำคืนเลย
อ้าวเหรอ
ไม่ถาม
เออ
เหมือนแบบลุงเป็นคนที่นิ่งนิ่งมากเลยค่ะพี่
โดยปกติแล้วเนี่ยเอ้ยห้องเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่
อ่านี่ไม่มี
ไม่มี
คืนค่ามัดจำให้เลย
ลุงเหมือนไม่มีอารมณ์ร่วมด้วยอ่ะ
อ่าอ่า
สักพักคุณเจเอ็มก็มองหน้าลุงแล้วว่าอ่ะมันอาจจะมีอะไรจริงๆแหละ
ครับ
อย่างนั้น ออกไป
ครับ
ก็เลยลากกระเป๋าเหมือนแบบออกจากบ้าน AF อะลากไปตามทางไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
จนไปถึงรถ แล้วก็ต้องมาเสียค่าที่จอดรถแบบทั้งวันอะ
โอ้โห
ทั้งหมดค่ะก็เลยเอารถเนี่ยไปจอดที่ปั๊มปั๊มหนึ่ง
อ่า
แฟนก็เลยเปิดประเด็นถามเลยว่าเมื่อกี้เจออะไรอะ
อืม
เห็นนอนแบบเกร็งเลย
ครับ
คุณเจเอมก็เลยเล่าให้ฟัง
อืม
ลูกก็บอกว่าผมก็เห็นแม่เหมือนอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆขาก็ลอยแล้วก็ไหลไปตรงเตียงเลย
อ่า
ลูกก็ตกใจคือคุณเจเอมเนี่ยเห็นว่าทุกคนหลับแต่ทุกคนเห็นว่าคุณเจเอมมาหลับมันก็เลยแบบเหมือนผีบังอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ครับ
ทีเนี้ยคุณเชเอมก็เลยบอกว่าอันเนี้ยเป็นการเจอผีที่ร้ายแรงที่สุดที่ตัวเองเคยเจอ
อืม อืม
แล้วก็ไม่เคยเจออีกเลย
อืม
เป็นชาวแก๊งที่สัมผัสกับผีได้โดยตรงแล้ว
อ่า
เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะ
โรงแรมกลางเมือง
ใช่ค่ะ
ที่เขาเปิดไปตรงระเบียงข้างหลัง อย่าบอกนะ ที่มีศาลอยู่ข้างหลัง
ไม่แน่ใจ
ไม่งั้นลุงจะ ตกใจทำไมที่มันเป็นข่าวไง
อืม
ที่มีศาลพระภูมิอยู่หลังห้องอ่ะ
เป๊ะ
และโรงแรมกลางเมืองด้วย
ค่ะ
กลางเมืองกรุงเทพ
ค่ะ
อุ้ยใช่นะใช่แน่ๆเลย
อืม อืม
เหรอ
ใช่
คือถ้ามันเป็น location อื่นที่มันป่าช้าวัดเวิร์ดลุงคงไม่น่าเปิดหรอกเพราะว่ารู้อยู่แล้วไง
อืม
แต่ลุงไปเปิดคงไปดูอ่ะศาลเป็นไงวะ
อ๋อ
แล้วก็เจอศาลอยู่ข้างหลังจริงๆอาจจะเป็นไปได้
อาจจะ
นะครับนั่นคือเรื่องโรงแรมกลางเมืองที่ส่งเข้ามาที่เมล theghostradiothailand@gmail.com
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ